ครับครั้งนี้จริงๆแล้วทาง volvo ก็ให้ผมมาร่วมงานในเชิงของงานวันวาเลนไทน์แต่งานวันวาเลนไทน์ครั้งเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะจัดนิทรรศการดอกไม้ซึ่งใช้ดอกไม้ในการจัดงานน่ะเยอะแต่ครั้งเนี้ยเราเปลี่ยนคอนเซปต์คือเราอยากจัดงานที่มันแสดงถึงความรักที่มันเป็นความรักที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้น หลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราพูดถึงความรักเนี่ยเราจะมอบเราจะเห็นแค่ความรักแบบผิวเผินน่ะทีนี้ผมก็เลยอยากจะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารัก ครอบครัวรักลูกๆหลานๆของเราหรือรักเพื่อนรักพ่อรักแม่หรือใครก็ตามที่เป็นคนที่เรารักเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรจะมีให้เขาก็คือ สังคมที่มันน่าอยู่สิ่งแวดล้อมที่มันสะอาดเพราะฉะนั้นทุกวันนี้บางทีเราต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่เหมือนกับทำให้กับคนที่เรารักเพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมจะมีลูกอย่างเงี้ย ผมก็อยากให้ลูกผมเกิดมาเติบโตขึ้นมาเนี่ยมีสังคมที่ดีมีอากาศที่สะอาดมีน้ำสะอาดดื่มซึ่งยุคนี้มันกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังกลายเป็นของหายากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าย้อนไปสมัยเด็กๆเนี่ย บ้านผมเนี่ยดื่มน้ำจากการรองน้ำฝนมาดื่มซึ่งยุคนี้มันแทบจะเกิดขึ้นไม่ได้แล้วกับอากาศที่มันสกปรกเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเริ่มเป็นประเด็นว่าเอ๊ะการที่เราจะรักใครสักคนแล้วก็มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คนที่เรารักเนี่ยมันต้องเป็นการมอบอะไรที่มันดูยั่งยืนมอบอะไรที่มันทำให้เขาอยู่กับเราอย่าง ยาวนานก็คืออยู่ด้วยสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าผมว่าการที่ เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลภาวะเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงอย่างปัจจุบันเงี้ยผมก็จะป่วยเป็นโรคภูมิแพ้บ่อยมากเพราะว่าสภาพอากาศทุกวันนี้มันไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เราเด็กๆผมก็เลยกลับมามองว่าบางครั้งเนี่ยผมพยายามมากเลยนะที่จะ ทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ อีโคอย่างเงี้ยอย่างไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็พยายามเอาปิ่นโตไปซื้อกับข้าวซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ปฏิบัติเนี่ยมันยากมากทีนี้การที่เราคนเดียวเนี่ยพยายามที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางทีกำลังมันไม่มากพอสำหรับ ที่จะให้มันทันการต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกในวันนี้เราก็เลยเริ่มมองว่าเราในฐานะผู้ผลิตซึ่งผมเองก็เวลามีงานแต่งงานมีการจัดกิจกรรมดอกไม้เนี่ยเราก็เริ่มคิดแล้วว่าทำยังไงเราจะทำให้ เราใช้ทรัพยากรแบบคุ้มค่าที่สุด แล้วก็สร้างมลภาวะให้มันน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับ ความตั้งใจของเราก็ตรงกับที่ volvo พยายามจะทำอยู่ที่จะเปลี่ยน safety เป็น sustainability ส่วนเราก็อยากจะเปลี่ยน beauty ความงามเนี่ยให้มันกลายเป็น sustainability เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราอาจจะมีmission ที่ต่างกัน แต่เราก็จะมีปลายทางที่มันมีเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นการร่วมงานครั้งนี้ผมก็เลยอยากจะให้ทาง คนที่มาร่วมงานเนี่ยปรับมุมมองใหม่ว่าบางครั้งการมอบความรักเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมอบดอกไม้เสมอไป ไม่จำเป็นต้องมอบช็อกโกแลตเสมอไป แต่บางครั้งเราทำยังไงที่จะมอบความยั่งยืนให้กับชีวิตให้กับคนที่เรารักเนี่ยมากขึ้น ซึ่งตัวผมเองเนี้ยในภาคของธุรกิจเนี้ย เราก็มองเห็นว่าเอ๊ะบอนสีเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของประเทศนี้ที่ ผมเองเนี่ย มาเห็นบอนสีก็เมื่อปีที่ผ่านมานี่เองทั้งที่มันมีการพัฒนามานานมากแล้ว แต่มันไปอยู่ไหน ซึ่งพอเราเข้ามาคลุกคลีกับวงการมากขึ้นเนี่ยปรากฏว่า คนที่เลี้ยงบอนสีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปลูกบอนสีไว้ที่บ้านเหมือนกับคลังสมบัติส่วนตัวเลยยิ่งใครผสมพันธุ์ได้สายพันธุ์สวยๆเนี่ยก็จะเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เก็บไว้ในตู้ซึ่งเป็นตู้อบบอนอย่างเงี้ยเวลามีเพื่อนมาบ้านหรือคนรู้จักมาในวงการเนี่ยเขาก็จะเปิดอวดเปิดโชว์กันเหมือนกับส่วนใหญ่หลายท่านก็เป็นเซียนพระนะก็คือเหมือนกับมีคลังสมบัติที่เอาไว้อวดเวลาแขกไปใครมา ซึ่งผมมองว่าบางครั้งไอ้ของสวยงามเหล่านี้มันถูกเก็บไว้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า เมืองไทยมันมีสายพันธุ์บอนสีสวยๆเยอะมาก แต่มันไม่ได้ถูกเอามาใช้ประโยชน์ นอกจากเก็บไว้เป็นคลังสมบัติส่วนตัวของใครของมัน เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถนำบอนสีเนี่ยมาพัฒนาสายพันธุ์ให้เอามาใช้ประโยชน์ใน garden ในสวนได้ เอามาจัด แต่งแทนดอกไม้ได้ มันน่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีสินค้าใหม่ๆที่อยู่ในภายในประเทศเราเนี่ยมาใช้ประโยชน์หรือมาใช้งานได้มากขึ้น เพราะว่าปีปีหนึ่งเราก็import ดอกไม้จากเมืองนอกเนี่ยมาใช้มูลค่ามหาศาล ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ดอกไม้เนี่ยมันก็เป็นของธรรมชาติ แล้วมันทำลายสิ่งแวดล้อมยังไง จริง ๆ การทำลายสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่แค่ว่าของสิ่งนั้นมันเป็นพลาสติกหรือเปล่า ของสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็น สารปนเปื้อนหรือเปล่า แต่การที่จะต้องขนสินค้าจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งมันเปลืองพลังงาน การที่ขั้นตอนการปลูกการใช้สารเคมี การใช้ยาฆ่าแมลง อันนี้มันเป็น ผลกระทบทางอ้อม ซึ่งเราอาจจะคิดไม่ถึง เพราะนั้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะบอนสีเนี่ยขั้นตอนการปลูกเนี่ยเขาก็ปลูกกันแบบสะอาด เพราะว่าเขาจะเลี้ยงโดยที่ แทบไม่ใช้สารเคมีเลยแทบไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย หรือถ้ามันเป็นแมลงขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะใช้วิธีปล่อยมันตายไปเลยถ้ามันมีหัวแล้วเนี่ย พอกระถางมันแห้งเนี่ย พอ พอเชื้อโรคมันตายพอตากแดดจนแมลงและเชื้อโรคมันตายเราสามารถขุดหัวมันเอากลับมาปลูกได้ใหม่ทำความสะอาดเสร็จก็ปลูกได้เลยเพราะฉะนั้นมันมีวิธีที่มันออร์แกนิกมากในการปลูกในการดูแลรักษาซึ่งถ้าเราสามารถพัฒนาตัว บอนสีเนี่ยให้มาใช้แทนดอกไม้ได้ผมว่าใน part ของผมเนี่ยมันเพิ่มในเรื่องของงานดีไซน์ขึ้นมามันเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆของการใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่อยู่รอบตัวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบอนสีที่สวยที่สุด ในโลกประเทศหนึ่งเลยแต่อย่างที่บอกแหละว่ามันโดนซ่อนไว้มันไม่ได้ถูกเอามาใช้ประโยชน์ครั้งนี้เราเลยอยากเอาบอนสีมาใช้ประโยชน์แล้วถ้าเป็นไปได้เราอยากให้มันเนี่ย เป็นตัวแปรสำคัญในการลด ปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ ส่งผล 100% แต่ผมมองว่าทุกวันนี้ เราเป็นผู้ผลิต ถ้าเราคนเดียวผลิตอะไรออกมาที่มันเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้มันส่งผลมากกว่าเราทำคนเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมก็เลยมองว่าถ้าภาคการผลิตเนี่ยทุกบริษัทเนี่ยพยายามช่วยกันให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่อง sustainability มันก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณการลดปัญหาลงตรงนี้มันก็อาจจะทันกับปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นตรงนี้ผมก็เลยอยากให้งานครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่งานที่แสดงถึงความรักแบบผิวเผินเราต้องการความรักแบบ รักแท้รักแท้ที่เรามีกับลูกกับหลานหรือใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาซึ่งเงินเราให้ได้บ้านเราให้ได้แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งเนี่ย ลูกหลานของเราเนี่ยจะมีศักยภาพมากพอที่จะซื้ออากาศบริสุทธิ์ในการหายใจหรือซื้อ น้ำที่มันสะอาดดื่มอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่อยากให้มันกลายเป็นเรื่องปกติเราอยากให้เรื่องปกติของโลกนี้คือมีน้ำสะอาดดื่มตรงไหนก็ได้มีอากาศที่มันสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยสูดที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากให้มาเยี่ยมชมงานนี้มาดูว่าเราพยายาม กับผลงานครั้งนี้จริงๆแล้วผลงานอันนี้มันไม่ใช่ตัวที่ จะบ่งบอกถึงความสำเร็จของเราเลยมันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นด้วยซ้ำซึ่งเรายังไม่รู้ว่าปลายทางมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่เราอยากให้ทุกคนได้ลองเริ่มคิดกันนิดนึงว่าเราจะมีส่วนที่จะเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคในการสร้างให้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันน่าอยู่ขึ้นกว่า ทุกวันนี้ได้ยังไงครับคือเอาจริงๆอ่ะเราก็ไม่ใช่เกษตรกรด้วยผมต้องเริ่มไปศึกษาว่ามันต้องปลูกยังไงนิสัยของมันเนี่ย ชอบไม่ชอบอะไรแล้วการผสมพันธุ์ให้ได้จริงๆแล้วเนี่ย ใบไม้ส่วนใหญ่มันก็สีเขียวแล้วผมทำยังไงที่จะพยายามให้ใบไม้เนี่ยมันได้สีที่มัน
หลากสี
สีมันคล้ายกับสีดอกไม้เพราะเราต้องการที่จะให้มัน เหมือนกับต้นไม้อะมันถูกเราออกแบบอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันแล้วบอนสีเนี่ยข้อดีคือเวลาผสมพันธุ์ไปทุกครั้งเนี่ย มันจะให้หน้าตาใหม่ๆออกมาโดยที่เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ดวงอีกเพราะนั้นอุปสรรคใหญ่ที่สุดคือเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งดวงเราอ่ะ จะได้ต้นไม้ที่สวยที่สุดมาเมื่อไหร่แต่ บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องนั่งรอเพราะว่าถ้าคนปลูกบอนสีเยอะเราก็ลองดูว่ามีใครที่ผลิตพันธุ์สวยๆมาเราก็ไปซื้อแล้วก็มา adapt มาพัฒนาสายพันธุ์ต่อเพราะฉะนั้นที่เหลือคือทำยังไงให้มันมาอยู่นอกตู้แล้วมันสวยแล้วมันไปอยู่ในสวนของเราได้
ก็คือเอามาแดปเอา อืม
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกษตรกรเนี่ยผมก็เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยเกษตรกรคือผู้ผลิตแต่ไม่ใช่ผู้ออกแบบเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่ทำงานสายออกแบบเราก็ต้องหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์ที่มันดูมีสไตล์เพราะว่าถ้าจะเอามาตั้ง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 มันก็ดูแบบไม่มีอะไรพิเศษเพราะฉะนั้นเรากำลังพยายามนำร่องในการใช้ประโยชน์จากมันให้หลายๆภาคส่วนเห็นซึ่งอนาคตเราอาจจะไปจัดในรูปแบบอื่นๆซึ่งเราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเราจะไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อแต่ถามว่ามันมีไอเดียรออยู่แล้วแหละที่จะใช้ประโยชน์จากมันทีนี้บางครั้งเรารอแค่สายพันธุ์ที่มันเหมาะกับสิ่งที่เราจะใช้งานแค่นั้นเองครับแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าคุณผลิต
อืม
มันออกมาเนี่ยอย่างถ้าผมปลูกมันอย่างเงี้ยการให้ใบหนึ่งใบสำหรับตัดออกมาใช้เนี่ยผมว่าต้นทุนมันก็ต่ำกว่าการปลูกดอกทิวลิปเพราะดอกทิวลิปหนึ่งต้นหนึ่งหัวมันได้หนึ่งดอกอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าอันเนี้ยมันปลูกออกมาเนี่ยใบมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตัดใบมันได้เรื่อยๆ
แล้วมันก็หัวมันก็จะขึ้นอีก
คือมันแล้วแต่วิธีคิดมากกว่าแต่ถ้าเขาให้ถ้าวันหนึ่งเราได้สายพันธุ์ที่มันดูเก๋มากๆสวยมากๆผมก็ว่ามันก็สามารถทำราคาได้ไม่แพ้กับดอกไม้แพงๆจริงๆแล้วเรามีปลายทางของเราชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
คือ
คือมันช่วยได้มากได้น้อยเราไม่รู้แต่เรามีเจตนาที่จะทำมันก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วอะ
อืม
กับการที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยผมว่าอันนั้นอันตรายมากกว่าที่จะปล่อยให้ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติคือการที่ทุกอย่างมันเลวร้ายขึ้นมากเรื่อยๆน้ำท่วมหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอากาศแย่ลงเรื่อยๆกลายเป็นเรื่องปกติที่ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วปล่อยให้มันเหมือนกับปล่อยให้เป็นภาระของคนอื่นที่จะต้องเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ยผมว่ามันดูอันเนี้ยน่ากลัวผมเลยอยากให้ สักนิดก็ยังดีคือคุณทำแค่ 5% 10% ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเขาอาจจะไม่เข้าใจคือสิ่งที่เราอยากให้เขาเห็นเราแค่มองว่า
อืม
บอนสีมาทำก็สวยดีนะจบแล้ว
ก็คือ exhibition ใหม่ๆเท่านั้น
จบแล้วคืออย่างน้อยเขาต้องเปิดโลกทัศน์ให้เขาก่อนว่ามันใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะ
มันสามารถทำได้
ก่อนเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอ่ะมันต้องมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคก่อนมีประโยชน์ต่อตัวเขาก่อนเขาถึงจะเริ่มไปต่อยอดได้
อืม อืม ก็คือให้เขาเริ่มชอบก่อนเขาถึงจะเริ่มไปของเขาเอง
ใช่ ใช่ถ้าเขาเห็นว่าเอ้ยมันเก๋เหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่า
อยากหามาปลูกมั่งปลูกไปก็แทนดอกไม้ได้นี่มองไปในสวนมีสีแดงๆ ในขณะที่ถ้าปลูกดอกไม้เนี่ยมันอยู่ไม่กี่วันก็ต้องรอมันรดน้ำมันต้องดูแลเหนื่อยกันนี้ปลูกบางทีนะผมปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้ที่บ้านเนี่ย อ่ะพอวันดีคืนดีฝนมามันก็โผล่มาอย่างนั้นน่ะ บางทีลืมๆมันก็ตายไปตอนไหนผมก็ไม่รู้เรื่องวันดีคืนดีฝนตกโผล่มาอีกแล้วมันก็การดูแลผมว่าสำหรับผมว่ามันก็ดูแลง่ายดีจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมากเยอะมากแล้วก็ใบมันแฟนซีกว่าที่เรานำเสนอมากแต่อย่างที่บอกว่าเรายังไม่สามารถเอาบอนเกรดนั้นน่ะมาโชว์ได้เพราะว่าซื้อขายแม่พันธุ์กันยังอยู่หลักหมื่น
ส่วนมากเราจะเห็นสีแดงสีเขียว
คือบางต้นเนี่ยเอาจริงๆตอนที่ผมเริ่มซื้อใหม่ๆเนี่ยบางต้นผมซื้อมาหลักแสน <laughs> ทุกวันนี้เหลือหลักพันอย่างเงี้ยแต่หลักพันถามว่า ต้นไม้ต้นนิดเดียวเอามาจัดนิทรรศการในราคาหลักพันมันยังไม่ make sense เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะผลิตออกมาให้มันอยู่ในราคาที่จับต้องได้ด้วยซึ่งมันจะต้อง เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ใช่ของสะสมเพราะของสะสมเมื่อไหร่มันก็จะแพงมาก
ราคาก็จะสูง
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยว่าปัญหาของเรื่อง sustainability เนี่ยก็คืออะไรที่พูดถึงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกลายเป็นของแพงหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ ผู้ผลิตเนี่ย ให้ความสำคัญมากๆก็คือทำยังไงที่สินค้ากลุ่มนี้จะมีราคาเท่ากับสินค้าฟุ่มเฟือยที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นถ้าผมอยากได้หลอดดูดพลาสติกที่เป็นอินทรีย์อย่างเงี้ยที่มันเป็นออร์แกนิกอย่างเงี้ยใช้แล้วย่อยสลายเงี้ยทำยังไงไอ้หลอดดูดพลาสติกเนี่ยมันจะราคาเท่ากันกับ
ต้นทุนต้องไม่สูง
ออร์แกนิกจะเท่ากันกับ ต้นทุนพวกนี้ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางเลือกให้ลูกค้าให้ได้แล้วมันถึงจะ
พลาสติก
work เพราะฉะนั้นตรงนี้มันถึงบอกมันต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะมากในการพัฒนามันแต่มันเป็นเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะที่ทุกภาคส่วนจะต้องทำแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่า อากาศมันไม่มีวีซ่ามันไม่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทางอ่ะหรือขยะมันก็ไม่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทางมันอยากจะไปไหนก็ได้ที่น้ำพัดไปลมพัดไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า ไม่เร็วก็ช้านะยังไงเรากำลังเจอกับปัญหาเนี้ยไม่มากก็น้อยสำหรับนิทรรศการนะครับ Pure Love for Life เนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับเวลาก็เปิดปิดของห้างไอคอนสยามเลยครับผม
ก็คือเข้ามาชมฟรี
เข้ามาชมฟรีครับมาถ่ายรูปเล่นนะครับแล้วก็มาลองดูว่า มันต่างจากบอนสีในจินตนาการหรือคำว่าบอนสีเนี่ยพอมันมาอยู่ในหัวปุ๊บมันเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเอาจริงๆนะสำหรับผมอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นมากๆยังไม่เรียกว่าเริ่มต้นด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมยังพัฒนาไอ้ตัวบอนที่จะเอามาใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆอ่ะได้ไม่ 100% ทุกวันนี้ สายพันธุ์ที่เราเอามาใช้อยู่เป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเป็นบอนที่ เขาผลิตมาแล้วบางตัวเนี่ยใบแข็งแรงเราจะเลือกไว้ละแต่เราพยายามจะผสมพันธุ์ให้เกิดรูปแบบใหม่ๆในแบบของเราเองซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เก็บสายพันธุ์อยู่ลองผิดลองถูกอยู่แต่ผมมั่นใจว่า ในอีกไม่นานเนี่ยเราจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆหน้าตาสวยๆเนี่ยให้มาใช้ประโยชน์ ในเชิง ชีวิตประจำวันกันฮะ